คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตนะครับเผลอๆจัดรายการกันมานิ่งๆเนียนๆนะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับเลขสวยเป็นความชื่นชมยินดีของผู้จัดนะครับเพราะว่าเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่ท่านผู้ฟังได้ติดตามเรานะครับไปเรื่อยๆก็จะได้ข้อคิดที่ดีแต่มากไปกว่านั้นก็คือการรู้สึกถึงการที่มีเพื่อนคอยอยู่ข้างเคียงกายนะครับแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่เป็นสาระประโยชน์ให้กับชีวิตทั้งความเป็นคริสตชนแล้วก็การเจริญชีวิตในจังหวะต่างๆของตนเองครับสำหรับตอนนี้นะครับเราอยู่ในธีมของเดือนธันวาคมครับบทเพลงชีวิตคริสต์มาสนะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า ก็จะออกในวันที่ สิบเก้า พอดีนะครับนับขึ้นไปข้างหน้าถอยหลังอะไรต่างๆอีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่วันคริสต์มาสนะครับหรือคาทอลิกเราเรียกว่าวันพระคริสตสมภพนะครับเราฟังกันไปแล้วนะครับ สอง อี พี กับเรื่องราวของเด็กที่จะประสูติคือผู้ใดนะครับแล้วก็เปิดเพลง What Child Is This ให้ฟังครับในตอนถัดมาเราก็อุ่นใจในวันคริสต์มาสก็เปิดเพลงบรรเลงนะครับ God Ye Gentleman นะครับชื่ออาจจะผิดเพี้ยนที่หน่อยนะครับขออภัยไม่แม่นนะครับแต่ว่าก็ต้องการจะบอกว่าผ่านกันไปแล้วสองตอนครับตอนที่เราตอนที่สามครับก็เอาชื่อง่ายๆแล้วกันนะครับของขวัญบรรณาการครับและเดี๋ยววันนี้จะมาฟังเพลงอะไรในซีดีชุดไหนหรือในเป็นเพลงของใครขับร้องเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าครับในวันคริสต์มาสเนี่ยครับก็แน่นอนนะครับผู้ที่เคยเรียนโรงเรียนคอนแวนต์ก็ดีหรือโรงเรียนคาทอลิกก็ดีเนี่ยก็จะนอกจากเราจะพบเห็นการตกแต่งประดับประดาบรรยากาศโดยรวมแล้วนะครับก็ต้องทำดาวก็ต้องทำถ้ำครับและถ้าจะมากไปกว่านั้นอีกนะครับก็ต้องมีการแสดงละครคริสต์มาสนะครับแต่ละครคริสต์มาสครับแน่นอนตัวเอกก็คือนักบุญยอแซฟแม่พระนะครับพระกุมารบางทีเขาก็ใช้เป็นตุ๊กตาหรืออะไรต่างๆครับทีนี้มีตัวประกอบตัวประกอบก็จะมีตั้งแต่บรรดาเทวดานะครับที่มาแจ้งข่าวเทวดาที่มาขับร้องเพลงบรรดาฝูงชุมพาบาลอะไรต่างๆแล้วก็มีตัวที่ดูแต่งตัวหรูหราฟู่ฟ้าที่สุดนะครับเขาเรียกว่าบรรดาพระยาสามองค์ครับเราอาจจะเรียกว่ากษัตริย์บุรพาก็ได้นะครับแมงจี้ก็ได้ปราดก็ได้นะครับแต่ ของแท้และดั้งเดิมครับต้องมีสามคนเท่านั้นนะครับความหมายของพญาสามองค์นี้นะครับก็คือตัวแทนของมนุษยชาติครับก็คือว่าถ้าเราสังเกตก็จะมีถ้าดูจากรูปปั้นนะครับก็จะมีคนผิวดำผิวขาวแล้วก็ผิวเหลืองนะครับก็จะดูหลากหลายครับแล้วก็ดูการแต่งตัวบางทีก็เหมือนกษัตริย์บางทีก็เหมือนนักปราชญ์อะไรต่างๆแต่ทั้งหลายทั้งปวงครับก็เป็นการยืนยันว่าพวกท่านเป็นบุคคลที่สำคัญแล้วพวกท่านเป็นตัวละครที่น่าศึกษาค้นหาเพราะว่าบางทีจุดตั้งต้นและที่มาที่ไปของพวกเขาก็อยู่ที่ไหนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขานำมาน่าสนใจกว่าก็คือทองคำกำยานแล้วก็มดยอบนะครับทองคำแน่นอนก็หมายถึงกษัตริย์ครับกำยานก็หมายถึงเป็นพระเป็นเจ้านะครับทองคำเป็นกษัตริย์กำยานก็เป็นพระเจ้าส่วนมดยอบนี่นะครับก็คือจะต้องสิ้นใจแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นในความหมายเหล่านี้ครับก็อาจจะบ่งบอกถึงบรรดาพระยาสามองค์นำสิ่งของที่เป็นเรื่องราวของการประสูติของพระเยซูเจ้าแล้วก็ขับเน้นความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับแต่บทเพลงที่เราจะได้ยินได้ฟังในวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เล่าเสร็จนะครับเราก็จะได้ฟังบทเพลงที่ชื่อว่า วี ที King นะครับถ้าชื่อเต็มก็คือ วี ที King of Orient R นะครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงหนึ่งครับที่ค่อนข้างมีจุดตั้งต้นนะครับแล้วก็พูดถึงการมาเยี่ยมของบรรดากษัตริย์ทั้งสามนะครับหรือจากหนังสือที่ผมใช้เป็นคู่มือตลอดการจัดรายการในเดือนนี้ของคุณรอนแคลนซี่เนี่ยนะครับก็บอกว่าพูดถึงกษัตริย์แล้วก็ผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดนะครับซึ่งได้นำบรรณาการมาให้พระเยซูคริสต์เจ้าเด็กน้อยหรือว่าพระกุมารนะครับที่เมืองเบธเลแฮมครับบทเพลงนี้ถูกเขียนขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็เชื่อว่าเป็นจอห์นเฮนรี่ฮอปกินนะครับจากเนื้อตั้งต้นเนี่ยเขาให้ชื่อแค่ว่า Kings of Orient นะครับกษัตริย์แห่งนานาชาตินะครับแล้วก็ได้ถูกพิมพ์เผยแพร่บทเพลงเนี่ยในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นเพลงที่ค่อนข้าง popular คือมีชื่อเสียงของบทเพลงขับร้องในโบสถ์นะครับหรือจะพูดถึงเพลงทั่วไปของคุณเฮนรี่เลยทีเดียวนะครับบทเพลงนี้นะครับก็ถูกนำเผยแพร่อย่างรวดเร็วครับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เป็นพิเศษครับที่ประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานี่นะครับก็จะถูกพิมพ์นะครับให้เป็นบทเพลงทั้งเพลงที่เก่าและใหม่นะครับเกี่ยวกับบทเพลงคริสต์มาสในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับเป็นคอลเลกชันกันเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของการขับร้องบทเพลงในช่วงของวันคริสต์มาสครับตัวฮอปกินเองเนี่ยนะครับเขาก็เขียนบทเพลงนี้นะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกพี่ลูกน้องของเขานะครับในขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะครับแล้วในบรรดาสิ่งเหล่านี้ที่เขาได้มอบบทเพลงให้เนี่ยเขาก็สอนเรื่องราวของดนตรีด้วยนะครับอยู่ที่ General Theological Seminary นะครับก็คือบ้านเนนเทวศาสตร์นะครับแล้วก็ ท่านเองนะครับก็บทเพลงเนี่ยท่านก็ได้นำขึ้นมาเผยแพร่แล้วก็ได้รับเป็นบทเพลงที่ค่อนข้างโด่งดังนะครับอย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นนะครับที่สุดแล้วนะครับฮอปกินเองก็ได้ใช้บทเพลงเนี่ยนะครับบทเพลงของฮอปกินเนี่ยก็ถูกใช้ในการกล่าวสุนทรพจน์ก็ดีนะครับหรือแม้บางครั้งก็ใช้ประกอบละครด้วยนะครับการเดินทางของพญาสามองค์นั้นนะครับหรือปราชญ์ทั้งสามท่านเนี่ยเราอาจจะเรียกว่าแมจายหรือแมจี้ก็ได้นะครับซึ่งก็ เป็นคำที่ถูกปรากฏในพระคัมภีร์พระธรรมใหม่นะครับของนักบุญมัทธิวบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดนะครับแมจี้ที่พูดถึงนี่นะครับก็เป็นขั้นหนึ่งนะครับของพระสงฆ์หรือบรรดาสมณะต่างๆนะครับแล้วบางทีในความเข้าใจเนี่ยก็อาจจะถูกเข้าใจว่าเป็นพวกเมจิเชียนนะครับเป็นพวกนักเล่นกลนะครับหรือของเปอร์เซียนะครับมีคำพูดถึงสิ่งเหล่านี้มากมายก็ตามแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแมจายเนี่ยก็คือผู้ที่ติดตามดวงดาวมานะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่ผูกโยงตั้งแต่พระธรรมเก่านะครับในบทสดุดีบทที่หกสิบแปดนะครับข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดหรือในหนังสือของประกาศกอิสยาห์นะครับบทที่สี่สิบเก้าข้อเจ็ดแล้วก็มีบทที่หกสิบข้อสามกับข้อหกแล้วก็ข้อสิบนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีในหนังสือของพวกเฉลยธรรมพระบัญญัตินะครับก็แสดงว่าเรื่องราวของแมจายเนี่ยมีทั้งพระธรรมเก่าแล้วก็พระธรรมใหม่นะครับระหว่างช่วงยุคของพระศาสนาจักรตั้งต้นเนี่ยนะครับบรรดากษัตริย์ทั้งสามองค์เนี่ยนะครับก็ถูกจินตนาการครับและยังพูดถึงชื่อของทั้งสามท่านด้วยนะครับเช่นคนหนึ่งชื่อคาสปานะครับหรืออาจจะแกสปาก็ได้นะครับเป็นกษัตริย์ของทาซัสแล้วก็เมนชอยนะครับเป็นกษัตริย์ของอาระเบียแล้วก็นูบีแล้วก็บาทาซาก็เป็นกษัตริย์ของซาบาหรือเชบานั่นเองนะครับการจินตนาการเหล่านี้นะครับก็ถูกเขียนเป็นภาพเขียนด้วยนะครับแล้วก็ในศตวรรษที่สี่เนี่ยก็ยังเป็นทั้งภาพวาดภาพเขียนนะครับปัจจุบันภาพเหล่านี้ก็ถูกประดิษฐานไว้ที่โบสถ์หรือว่าหาวิหารนะครับนักบุญแมสซิมิมที่ประเทศฝรั่งเศสครับโอ้ข้อมูลน่าสนใจนะครับแต่ยังไงก็สุดแล้วแต่ครับพญาสามองค์นี้จะมีตัวตนหรือไม่นะครับก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นปริศนาอยู่แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ามีเรื่องของดวงดาวแล้วก็มีเรื่องของการนำบรรณาการมาให้กับองค์พระเป็นเจ้าครับนอกจากนั้นแล้วนะครับเราก็ยังมีเรื่องของพระศาสนาจักรที่เรียกว่าพระศาสนาจักรตะวันออกเนี่ยครับก็เฉลิมฉลองบรรดาเขาเรียกว่าการปรากฏตัวของพระเยซูเจ้าการเผยแสดงพระองค์นะครับเอพิฟานีนะครับในวันที่หกในเดือนมกราคมครับพระศาสนาจักรตะวันออกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันคริสต์มาสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยให้ความสำคัญมีความเชื่อมีอะไรต่างๆที่แตกต่างกันนะครับผมเคยไปโบสถ์ที่ประเทศอิสราเอลครับแล้วก็เขาชี้ให้ดูรูปของกษัตริย์เนี่ยนะครับพญาสามองค์เนี่ยครับก็จะเหมือนแขกนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรูปเนี้ยช่วยให้บรรดามุสลิมไม่โจมตีโบสถ์ของคาทอลิกนะครับยังไงครับก็เพราะว่าเขาคิดว่า เป็นโบสถ์ของพวกเขาเองนะครับเขาคิดว่ามีความเชื่อเหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ทำลายล้างอันนี้ก็อาจจะเป็นตำนานหรือเรื่องเล่าก็สุดแล้วแต่นะครับแต่โบสถ์แห่งนี้ที่อิสราเอลก็ยังดำรงอยู่ครับความหมายของบทเพลงนะครับ We Three King of Orient เราทั้งสามเป็นกษัตริย์ครับของบูรพาทิตของนานาชาตินะครับแล้วก็นำบรรณาการนำของขวัญเนี่ยนำมามอบให้นะครับโดยการเดินทางที่ผ่านลำห้วยลำธารภูเขานะครับโดยการติดตามดวงดาวนั้นไปนะครับดวงดาวเป็นดวงดาวที่ประหลาดแล้วก็มีความน่าอัศจรรย์ครับเป็นดวงดาวที่สวยงามส่องแสงสุขใสครับแล้วก็นำทางเรามาเรื่อยๆจนในที่สุดก็มานำเรานะครับมาหยุดต่อหน้าแสงสว่างที่สมบูรณ์แบบนะครับนั่นคงจะหมายถึงองค์พระเยซูเจ้าครับ Born a King of Bethlehem Plain นะครับกษัตริย์ที่มาประสูติเนี่ยก็อยู่ที่เมืองเบธเลแฮมนะครับทองคำที่เรานำมาเนี่ยก็เหมือนดังมงกุฎของกษัตริย์นะครับเป็นกษัตริย์ตลอดกาลเป็นกษัตริย์ที่ไม่เคยที่จะถูกล้มราชบัลลังก์เลยนะครับในข้อสองก็พูดถึงกำยานนะครับที่เรานำเอามามอบให้กับองค์พระเป็นเจ้านะครับคำภาวนาของปวงประชากรนะครับก็จะขึ้นสู่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเป็นเจ้าสูงสุดและสุดท้ายก็คือมดยอบนะครับแม้ว่าจะเป็นเครื่องบรรณาการที่ดูแล้วเป็นสิ่งที่สวยงามหอมนะครับแต่ก็มีความเศร้าหมองอยู่นะครับมีความโศกเศร้ามีความแห้งแล้งมีสิ่งที่อาจจะทำให้ดูแล้วเศร้าสร้อยนะครับแต่ที่สุดก็เป็นเรื่องจริงที่พระองค์ทรงมาประสูติบนโลกนี้ครับและในข้อสุดท้ายก็ได้พูดถึงว่าพระสิริมงคลนะครับจงมีแด่พระเจ้าของเราผู้เป็นกษัตริย์และผู้ที่เสียสละมาประสูติเพื่อเรานะครับแผ่นดินและฟ้าสวรรค์ก็จะชื่นชมยินดีเปล่งเสียงอัลเลลูยากันครับเพราะฉะนั้นบทเพลงที่เราจะฟังกันนะครับก็คือบทเพลงที่ชื่อว่า วี ที King นะครับหรืออาจจะแปลเป็นไทยก็คือว่าเราทั้งสามนะครับกษัตริย์ทั้งสามองค์เป็นเพลงของพระยาสามองค์ครับซึ่งในบทเพลงที่เราจะเปิดนี้นะครับก็อยู่ในชุดของ Christmas Celebration นะครับสองพันยี่สิบสองจากบริษัทเปี่ยมสุขอนุรักษ์เพลงเก่านะครับก็เป็นการดำเนินการขับร้องนะครับหรือทำดนตรีโดยคนไทยครับผู้ที่ขับร้องในบทเพลงนี้มีสามคนนะครับมีคุณอาร์มกรกันสุทธิโกเศษนะครับคุณกิตกิตินันชินสำราญแล้วก็คุณโน้ตสรันคุ้งบรรพตนะครับก็เป็นบทเพลงอีกบทเพลงหนึ่งครับที่ทำให้เรานั้นเข้าอกเข้าใจถึงวันพระคริสตสมภพวันประสูติขององค์พระเยซูเจ้าและเราละครับนำของขวัญอะไรมามอบให้กับพระเป็นเจ้าเป็นพิเศษในค่ำคืนพระคริสตสมภพครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อนครับก่อนสัปดาห์หน้าก็ไปฉลองคริสต์มาสกันครับก็ไปชื่นชมยินดีกับการที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าประสูติเพื่อเรามนุษย์ทุกคนครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar. Field and fountain, moor and mountain, following yonder star. O star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Born a king on Bethlehem's plain, gold I bring to crown him again. King forever, ceasing never, over us all to reign. O star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.
Frankincense to offer have I, incense owns a deity night. Prayer and praising, all men raising, worship him God on high. O star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.
Myrrh is mine, is bitter perfume, breathes a life of gathering gloom, sorrowing, sighing, bleeding, dying, sealed in the stone cold tomb. O star of wonder, star of light, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.
Glorious now, behold him arise, King and God and sacrifice.
Glorious.
Alleluia, alleluia, sound through the earth and skies. Oh, star of wonder, star of light, star with royal
Your beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.